สอนไง เดี๋ยววันนี้จะมาสอนสมคิด
พี่เอสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ตามกล้องอะ
โทรศัพท์ ฮะขอบตาพี่ดำปะ
เนี่ย
<laughs>
ขอบตาพี่ดำปะ
สวัสดีนะครับผม
ตัวพี่ดำปะ
ไม่ดำนี่แสงนี่
แสงเข้า
เดิน
ไปซื้ออะไรไอเอา
เสือดาวเสือดาว
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้
เอานะไปรูดน้ำ
พอดีวันนี้มา
คุณดังๆดิพี่ไม่ได้ยิน
พูดจังนะ
คุณดังๆอ่ะ
ดูแล้วผมไม่ได้พูด
เดี๋ยวพี่พูดเองมาเอากล้องมาดิ
วันนี้มาดูตัวแรงพี่สัน
เอากล้องมาเดี๋ยวคุยให้
แรงจริงหรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้พี่เอจะมาสอนพี่สมคิดทำเครื่องซะหน่อย
นู่นไปดู โครงกับเครื่องไหนด้วยยกมาแล้วแรงไม่แรงเดี๋ยวรู้ พรุ่งนี้
ให้พี่เอไปลากมา
จ้างพี่เอ1,000ไปลากมา
โอ้โห
บ่าวคันนั้นไง ทำคลิปไง
ต้อง ไปเลย
พี่สัน
ฮะ พอเดี๋ยวกระดาษอันนึง
บอกวันไหนจะไปลาก
ก็ พี่สันพี่ เดี๋ยว เอาสาระสักหน่อย
เอาสละ
จะถามว่า พี่มาเนี่ยทำสเต็ปอะไรจากรถจากของเดิมๆมันเป็นรุ่นตัวไหน
ที140ซุปเปอร์วาล ตอนนี้ที่ไปซื้อมาก็มีวาล์วโตมีหลุมปานหน้าลูกแต่ว่าลูกเดิมนะลูก97แล้วก็แคมกากมากไม่อยากจะพูด
แคมไม่เป็นไร
นี่ครับ
เดี๋ยวเรายังไงเราก็ต้องเอามาทำกันใหม่อยู่แล้ว
เคยเห็นแคมตัวนี้ไหม
แคม
แคม ET
อันนี้คือ
ไม่มีโหนก
อันนี้โหนกลูกเสียไม่ต้องเอา
มันเสีย โหนกไอเสียสิ
เราเอาโหนกแต่ไอดีไว้
ไม่มี
เฮ้ยบ้ามันจะกลมอยู่แล้ว
ไม่บ้า
โหนกมันหายไปข้างนึง
แล้วก็ มันติดยากนะพี่เนาะตัวนี้
มันเสียแล้ว
ผมเห็นดูในคลิปแล้วโอ้โหกว่าจะติดกันได้
ก็
ไม่ทันเครื่องพี่หรอก
นี่
บอกไว้เลยบอกว่า
กว่าจะติดเครื่องแล้วก็ ปีไป5 ไร่แล้วอ่ะ
เค รื่องพี่นะมันเป็นไอดอลของใครหลายๆคนตามแถวนี้แหละ
มันเป็นตัว
มันนอนไม่หลับเมื่อไหร่คือขอบตา
เนี่ยแหละเครื่องพี่สันอยู่เนี่ย นี่พี่สมคิดเขาว่า
บอกพี่สมคิดนอนมากนะ
บอกนอนบ้างนะบอกพี่สมคิดนอนบ้างขอบตามันดำหมดแล้วเนี่ยไม่ยอมนอนเลยเนี่ยโอ้โห
มัวแค่แกะเกาๆอยู่
ไม่รู้อะไรของมันนักหนากิ๊กกิ๊กเลย
อันนี้เอามาทำก็ไม่ได้มีอะไรแค่เปลี่ยนสายลูกเดิมเพราะว่าหลุมไม่มีแค่หลุมวาล์วเฉยแล้วก็เปลี่ยน
ยังไงก็คือยังไม่ได้เป็น105
ยังไม่ได้เป็นลูกยังเป็น104ยังไม่ใช่ลูกร้อย
อ๋อเป็น 104
เพราะว่าเดี๋ยว อันนี้คือแค่วาล์วมันโตอยู่แล้ว
วาล์วโตแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยน
วาล์วมันดีอยู่แล้ว
ไอ้เนี้ยเป็นเลข70นี่มันของ
แล้วก็ใส่มาเลย
ครับ
95
70
อ๋ออันนี้ของเป็นของ95
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น70
หนักไป
แถวบ้านผมเคยเห็นเขาใส่กันอยู่70
แต่พี่ใส่95อยู่นะถ้าตาม95ไม่ทันนี่จุกอีก
นี่นะ
ก็มีอะไรอีกแล้วพี่เอ
อ่างแดงไหมนะเครื่องตัวนี้
อ่างแดง
ไม่สนิมอะ
อ่างแดง อ๋อสนิทเลย เราคิดว่าอ่างมันแดงไงที่แรกอ๋อสนิม
สนิมนะครับ
แดงแดงแล้วก็อะไรวะพี่เอ
ตุ้มตัดเปล่า
แล้วตุ้มตัดอีก ตัดตุ้มอีก
ตุ้มน้ำตาล
แล้วเป็นไงพี่เอช่วงเนี้ยทำงาน
พี่
ไอ
เลิกยำแล้ว
จริงไหมเนี่ย
จริงไง
ผมเห็นพูด
คุณจริงเนี่ย
อ่ะผมยังไม่รู้ว่าเรื่องจริงเลย
ก็ต่อรองราคากันอยู่วันนั้นน่ะเรื่องจริงเนี่ย
เนี่ยจริงนะเนี่ย
อ่ะทำไมเลิกยำ
ลำคาญสมคิดมันตามลำควาน ไม่มันไม่ค่อยมีงานช่วงนี้
อืม
ไม่ค่อยมีงาน
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยมีงาน
ถึงมีก็รับไม่เยอะไงรับแต่แถวบ้าน
มีก็รับไม่เยอะ จะออกถ่าย YouTube ด้วยสนุกกว่า
อ๋อ
ออกไปหาประสบการณ์นอกดีกว่าเอาไปโม้ตามอู่เขามั่งแล้ว
เราก็ไม่รู้เขารำคาญเราหรือเปล่านะ
ก็ไม่รู้รำคาญ
แต่เราอยากจะไป
ไปแบบไปกวนกันอยู่นั่นแหละ
รำคาญเหลือเกิน ไอ้พวกนี้มาอีกแล้ว
ไม่รำคาญพวกมึงจังเลยเนี่ยมากันจังเลยเนี่ย
แต่เขาไม่อยู่ใช่ไหมพี่สมคิดวันเนี้ย
ไม่อยู่ไว้บารกรรม
ไม่อยู่ เราต้องถอดออกเราปีเนาะเอาไอ้ดืดออก
แต่ดูเด็กกระหมุนให้ดูเมื่อกี้เนี่ย นี่ ไม่ต้องดื้อๆแล้วเปลี่ยนลูกปืนเลยเนี่ยนี่
เปลี่ยนเป็นลูกปืนด้วยลูกปืนมันอันนี้หมดแล้วอ่ะ
ไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ทำทีเดียวเลย
เนี่ย เดี๋ยว
ถังเนี่ยก็เปลี่ยนออกเนี่ยมันหนักถังเนี่ย
ใส่ถังอะไรอ่ะ
ถัง ET ที่บ้านมีแลกกันก็ได้
เปลี่ยนกันนะ
แต่เอาโครงมารอจะขึ้นพรุ่งนี้
ขาเนี่ยนะ
แล้วก็ถอดไอ้นั้นกลับ
ไม่ไปรีวิวโครงอ่ะรีวิวท่อหลวงพ่อตาเลย
นี่ไปรีวิวผมดูดิ ไปบอกผมดิ
ฮะ เอาน้ำไหม
เดี๋ยวเอา
อันนี้ได้100 กว่าไร่แล้ว
โอ้
ได้ตังค์มา10,000 กว่าบาท
เหรอ
เพราะว่าก็เฉลี่ยไร่
ก็อันนี้เป็นตัวใหม่ที่พี่สันจัดมาเนาะ
นั่นแหละ
ตัวนี้แหละ นี่นะเห็นกันแต่ใน YouTube นะไม่เห็นตัวจริงนะ โอ้ได้มันยังไงล่ะ
มัน
ผมว่ามันก็ถ้าเกิดเรามีงานนี่มันคืนทุนเร็วนะพวก
เร็วถ้าเกิดว่า
แล้วว่ามันลงทุนไม่ค่อยเยอะเหมือนพวกรถอย่างอื่น
ใช่ใช่เพราะว่าลงทุนแค่ประมาณ 100,000 กว่าบาท
ใช่ ถึงจะส่งก็ผมว่าคราวเดียวหมดนะหมดไหมเนี่ย
หมด
เนาะ
เนี่ย ซื้อมาอาทิตย์เดียวได้ตังค์10,000 กว่าบาท
เหรอ
ถ้าทำจริงๆนะประมาณ เดือน2 เดือนนะพี่ได้ทุนคืนเลยนะค่าโครงอ่ะ
อะไรอ่ะ
คันนี้เป็น
ค่าโครงอ่ะ
อ๋อ
ไอ้รถไถทองคำนะครับ
เดือนค่าเฉพาะค่าโค้งนะค่าโค้งพี่ยำ10 วันพอเนี่ยได้คืนเลย
เหรอ
ได้คืนเลยอ่ะ40,000
เนี่ย
กว่าบาท
พี่ยำ
30,000 กว่าบาท
อะไร200
นี่ท่อใครนะลง
ก็หลวงพ่อตะ
ท่อช่างตะบางระกำนะครับ
ใส่สบงแล้วทรงพลังอ่ะ
เหรอ
สายพานเร็วเนี่ย เดี๋ยว
ยัง
ลาม
ลามมาช่องเขาอีกยัง
เฮ้ยเขาก็เคยติดต่อผมมาแต่เขาก็เงียบไปเอง
สายพานเหรอ
พวกสายพานอะ
เอาไหมอ่ะให้พี่ติดต่อให้
อ๋อ
แต่อย่างว่าแหละรถเกี่ยวทั้งคันทั้ง
ทั้งคันก็ต้องส่งอ้าวได้
โคตรเยอะ
เกี่ยวเยอะ จันเลยลาม
พี่จ๊ะ หลวงพี่จ๊ะเอ้ยหลวงพ่อจ๊ะ ใส่สบงแล้วทรงพลัง
พี่ ผม ชอบกระบะเนี่ยใช้งบประมาณเยอะไหมพี่
เมื่อก่อนตอนพี่ซื้อเหล็กมาทำนะประมาณ
อ่า
8,000 กว่าบาท 9,000 นี่แหละ
ช่วงนี้เหล็กแพงโอ้แพง
เหล็กแพงน่าจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าแต่ต่อเองนะเราซื้อเหล็กมาแล้วก็ให้ไอ้ช่างเอกมันต่อ
ไม่ อืม
ใช่เอาค่าแรงเท่าไหร่
<laughs> เมานึง
เมาโอ้กว่าจะเมา
ไม่ มันแพงก็กันมันแพงก็กันกับเมื่อก่อนเยอะเลยนะเหล็กตอนเนี้ย
ใช่เพราะตอนที่พี่ซื้อมาเหล็กมันไม่แพงอย่างนี้อ่ะ
เพราะว่าไอ้พวก เศษ ล้อเรื่องล้อเลอร์รถเกี่ยวเดี๋ยวจะโละออกแล้ว
มาดูสีงานเนียนมากย่นเป็นหนังคกเลย
บ้า
อย่า โดยชอบ
เออ มันก็ต้อง
สียังไม่แห้ง
รถใช้งาน
แห้งไม่ทันสีแห้งไม่ทันเพราะว่าผมผิดผมเองผมไม่เร่งเขา
ไม่แต่คือผมเห็นนี่ของขาดถึงก็ขาดตลาดเลยนะ
ขาด
ของนกนี่คือยังไงล่ะ
กลายเป็นของหายากไปเลย
กลายเป็นโอ้โห
ของหายากของแร่
ก็แถวบ้านผมที่ผมเกี่ยวข้าวเขาบอกว่า หาให้หน่อยบอกว่า จะไปหาที่ไหนได้ที่ว่าผมทักไปหาพี่สันนะ
26,000นี่ของพี่เอ26,000
ค้างคาวปีค้างคาวแหละ
คัน ซื้อมาได้8 เดือนเนาะ8 เดือน
เลิกยำนา
เลิกยำนาแกขายแกจะไป
เรื่องนา
อืม
ซื้อใหม่ซื้อกรงนกนี่แหละ
เดี๋ยว ผสมก่อน
อันนี้เครื่องของตำรวจ แล้วเห็นสมคิดตาดำแกล้งเอาเครื่องมาซ่อมแต่ตามที่เครื่องไม่ได้เป็นไรไอ้กองตันเฉยๆเนาะ
อ๋อ เอา
กดดัน
แล้วก็ถึงขนาด
ขอบตาดำ ขอบตาดำ
คือว่า
ไม่หลับไม่นอน
คนมาเยอะแล้วก็รอว่ามีสายว่าอะไรแบบนี้ว่าอะไรผิดกฎหมายก็ไม่หลับไม่นอน
อืม ใช่ใช่ใช่
ที่ไหนได้พี่เอทำเป็นต้นเหตุ
โอ้
ว่าแกไม่นอนน่ะ
หัวม่วงเป็นเหตุ
ผมมองเป็นเหตุ
อืมหัวม่วงพี่เอนะ
หัวม่วงเป็นเหตุ เป็นเหตุ
นกบินนะนกมีปีก
นกบิน เสือม่วง
พากันไม่หลับไม่นอนฉันลงฉันหนูไปกันหมดเลยเนี่ย
ตาดำขอบตา
อืม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
นะ
เขามาทำ
กองตันเฉยไม่เชื่อดูนี่ดูนี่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 
อ้าวเขามาทัน อืม
นี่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  เขาแกล้งเอาขี้โคลนยัดเข้าไปในนี้แล้วก็บอกว่าเร่งไม่ขึ้นนี่เนี่ยขี้โคลน
อ๋อจะมาสงสัยพี่สมคิด
ตรวจสอบ
ตรวจสอบดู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 
ไม่หลับไม่นอน
เราจะให้ดูเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อเขาเอาขี้โคลนยัดใส่ในนี้นี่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 
อืม
ยังใช้ได้นะจริงยังใช้ได้อยู่เนี่ย
นี่
อืมแต่เขายัดเล่นๆ
ก็จะ เขาเพราะว่ามันก็อะไร
<laughs> มันมีอย่างงี้นะ
อ้าวก็ต้องอันนี้เพราะว่างบหลวงไงงบประมาณหลวง
อืม
ใช่ไหมพี่สันโดนมาใหม่
พี่สันไปหาแก้สมคิดอีก
พี่สันพูดไม่ดีไม่ได้นะแล้วมา
เขาจะมาดูคลิปผมเขาจะ กดรายงานเอานะ
ไม่อย่างนั้นหรอก หลอกเล่นครับหลอกเล่นเฉยๆเขามาอัพ
<laughs>
มาอัพ
อืม
เราจะหาว่า
เขา วันนี้ไม่เจอตัวเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่แน่นั่นถ้าผมว่างผมจะมาเขารับทำอะไรมั่งพี่สมคิด พี่ลองบอกได้ไหม
ทำยังไง
หรือก็ พวกเครื่องซ่อมเครื่องฟิต
ก็ฟิตเครื่องอัพอะไรของมันนี่แหละ
ซ่อมอัพ
โอ
วาโตวาน
้
แต่งคว้านอ่าง
อ่าง
ทำเพราะว่าเขามีเครื่องกลึงมีอะไรก็
ทุกอย่างอ่ะ
อืม
แต่ว่าก็ต้องลองดูตัว
อันนี้มือขวาเนี่ยมือขวาไปสมคิด
อืมพอเขา
อ๋อ <laughs> มือขวา พกปืนตลอดเลยเนี่ย
ผมก็พก พร้อมที่จะยิงตลอด
ยิงเดือนละหนเนี่ยนะ
โอ้โหอายเลยกัน
คันนี้รีวิวคันนี้ให้ผมหน่อย
ไหน
รถปีศาจ
เนี่ย รถ
รถผมคิดนะ
แรงจริงหรือเปล่า
แพ้หัวม่วง
แพ้หัวม่วง เคยลองกันแล้วหรือเปล่า
เป็นเหตุให้ต้องดิ้นรนไปจนทั่วหมดนะ
เหรอ เนี่ยนะครับ
นอนไม่หลับเพราะหัวม่วงคันเดียวเลย
160เนี่ยนะ
แพ้
แหม
ปีศาจ
ร้องไห้ฟูมฟายตลอดเลย
โอ้แล้วผมชอบล้อเขามากเลย
สมคิดไม่ได้อยู่
ผมคิดไม่อยู่
แต่พูดอะไรพูด
เฮ้ยแถวบ้านผมเขาเป็น FC พี่สมคิดกันนะ โหกึ่งซะเหลือหน่อย กำลังก็
โม่แปดแรง
อ้าวแล้วเอาคันไหน
ฮะ
โม่แปดแรง
ขับไปพวกคัน
เอาเขาใส่โม่แปดแรง
ก็กึ่งอะไรลูกกึ่งรู
หัวลากอันนี้เหรอ มาด้านะ
เนี่ยกึ่งรูไอเนี่ย
ตำรวจไม่จับเหรอ
ก็เรียกกึ่งอะไรกึ่งร่องริมแล้วก็เอาโม่แปดแรงไปใส่
โอ้มีทะเบียนครบหมด
โม่แปดแรงมาใส่
ล้อก็จะเล็กกว่าชาวบ้านเขาด้วย
ก็ ไงล่ะเดี๋ยวแล้วเขาได้ออกย่ำบ้างไหมเดี๋ยวนี้
พ่อเขาออกไปผมคิดไม่ออกไปย่ำน้ำป่ะ
ตรงนี้มีกี่ไร่
ครับ 7 ไร่
อ๋อนี่คือรถทำมาหากินเขาเนี่ย
นั่นแหละ
ออกงานอยู่มีสมคิดยังรับอยู่
แล้วเขาจะมี
7 ไร่ที่ไปไม่ถึงครึ่งวันนะ
โอ้แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
วิ่งปูปลาดูปลาแทะว่องกลับ
มีลูกน้องตามไปคนนึง
อ๋อ
บ้านเลย
พี่โย่ง แต่ปกติพี่โยงไม่ยำนาพี่โยงจะนอนหลังลายเป็นรูปเปอยู่นะ
แล้วก็ยำมันนะพอมันตายเมื่อสักพักเนี่ยก็ไปช่วยงานศพด้วย
เอาเหรอ เป็นอะไรตายป่ะ
ก็โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวจะให้ได้ฟังเสียงวันไหนนะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
มาอีกนะ
ถ้า
ต้องถ่ายทางนี้แหละไม่ดำใช่ไหมทางนี้ แสงเข้าอยู่นะ
แสงเข้า
เดี๋ยวดำแล้วบิสัน หาว่าบิสันไม่ได้นอนดิ
โอ้ยลืมมาล่มมากางให้พี่สันเลยนะตายเลยดำเลยต่อไปนี้พี่สันจะดำไม่ได้นะน่ะ
ช่างนี้จบเลย
ห่วงเหลือเกิน
กลัวดำ
ก็โอเคครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะ
ครับ
ก็ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่หลุดเข้ามาดูด้วย
ใช้คำว่าที่หลุดไปด้วย
หลง
เขาอาจจะแบบเอ้ยเผลอกดผิดเข้ามาดู
ฝากช่องผมด้วยนะครับ
สายอะไร
สายทำมาหากิน
อธิบายให้เขาฟังสายมันคือยังไงสายคือแบบว่า
สาย เพราะถ้าเช้าเราไม่ออกไง
อ๋อ
เขาไปกัน6 โมง
เขานึก ว่าหมายถึงว่าเดินสายทำมาหากิน
ผม
แต่ไม่ใช่อ๋อสาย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 
สายถึงออกย่ำ
<laughs> สายสายถึงออกยามคลิปนี้จะมีประมาณเท่านี้นะเดี๋ยว พรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงสำหรับรถพี่สันนะครับ
ขอเบอร์สมคิดไปดิอันนี้โทรไม่ติด
ก็โอเคครับ จะประมาณเท่านี้เนาะไปแล้วครับผม
เดี๋ยวมันจะกดเบอร์
สวัสดีครับ